แต่ว่าจะไม่ได้เห็นในสมาธินะครับ
ค่ะ
จะจะเห็นแบบว่าเราจะทำงานหรือว่าอะไรมันจะขึ้นแวบขึ้นมาขึ้นแวบขึ้นมาตลอดครับ จะเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าผมผมพิจารณาแบบว่าแต่ผมเคยถามครูบาอาจารย์เขาบอกว่าจะมีคนเอาของมาให้หรือว่าจะแบบได้รับของขวัญอะไรเล็กๆน้อย
อ๋อเสียง
อ๋อถ้าถ้าเป็นอย่างนี้มีอยู่ในไลน์กลุ่มหรือยังอะคะ
ๆแต่ว่า อยู่ครับ
อยู่ ถ้าอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วน่าจะถามน้องในไลน์กลุ่มดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเขียนมาให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวถามน้องให้ดีกว่าเพราะว่าเป็นเรื่องสภาวะแบบนี้น่าจะต้องถามน้อง
แต่ ครับ คือ คือว่า ครับแต่ผมคือว่าผมเหมือนผมเข้าใจพิจารณาเหมือนเป็นความโลภอะครับ <laughs> มันจะเหมือนสภาวะผมจะมีความโลภอยู่ในใจครับแบบว่าเราเหมือนเราอยากได้ของอะไรเงี้ย
อ
มันมันืใช่หรือเปล่าครับผมอยากถามว่ามัน
ม อันอันนี้คือเกิดเมื่อต้นตอนไหนเกิดเกิดเมื่อขณะเมื่อกี้ที่ที่น้องให้เชื่อมจิตหรือเปล่าคะเกิด
ผมคิดถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ไม่
เกิดมาก่อนแล้ว
นะคะ
ไม่ครับคือว่า
เอาเป็นมาก่อนอยู่แล้ว
เป็น
ไม่ไม่ได้เป็นในสมาธินะ
ผมจะเห็นบ่อยครับเป็นเห็นเห็นครับไม่ได้เห็นในสมาธิจะเห็นเป็นพวก
ต้องให้น้องลองให้น้องดูแล้วกัน
บางทีก็สีขาวบางทีก็เป็นจะเป็นสีม่วงสี
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ทำสมาธิ ทันทันตอนที่น้องให้เชื่อมจิตทันไหมคะได้เข้ามาทำไหม
ทันครับผมก็ทันตลอดครับแต่ว่า
แล้วในในสภาวะที่น้องให้เชื่อมจิตเป็นไงบ้าง
ผมก็ ช่วงแรกๆก็เห็นอยู่ครับ
เห็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเหมือนที่พูดใช่ไหมคะ
อ๋อ ครั้งก่อนนะเห็นเป็นน้องไนท์ครับในอาจารย์น้องไนท์มาครับเป็นตอนแรกจะเป็นแสงแสงแสงมาแต่แต่รอบนี้คือไม่เห็นครับแต่ว่าก็เป็นสีสีแบบธรรมดาสบายไปครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่รอบก่อน
เดี๋ยวให้พิมพ์คำถามมาถามน้องในกลุ่ม
เออ
ก็
ดีกว่า
ถามถาม
เห็นอยู่ครับ
นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถามน้องให้ดีกว่าค่ะ
ถาม คุณอุ้มลองพิมพ์คำถามแล้วถามถามในกลุ่มเดี๋ยวให้น้องดูสภาวะจิตให้นะครับ
ถ้าให้ชัดเจนให้น้องดูให้ดีกว่า
ครับผม
บางอย่างบางอย่าง
ให้ให้ใช้เป็น
แต่ผม
เอาหน้าให้เห็นให้
ค่ะ
ครับผมรูปจริงครับ
เห็นชัดๆนะครับให้น้องเขาดูเห็นดวงจิตนะฮะ
อ่าดูสภาวะจิต
ผมก็แค่อยากถามว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าครับอะไรประมาณนี้
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองถามน้อง
อันนี้อันนี้ต้องถามน้องเพราะว่าน้องจะได้ดูเป็นเฉพาะให้เลยเนาะ
อันนี้อันนี้ พ่อกับแม่ตอบ
ว่าเป็น
ครับ
ไม่ได้จริง
ยังไงเออไม่ไม่
ครับผม
บางทีก็เหมือนเราคิดไปเองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้น้องให้น้องดูให้เดี๋ยวต้องลองให้น้องๆดูให้
ครับผม
ลองลองพิมพ์คำถามในในไลน์กลุ่มกลุ่มกลุ่มสมาเอ่อ
เขาเขาอยู่ในเอ็นเขาบอกเขาอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วใช่
นิรมิตอ๋อมีอยู่แล้วใช่ไหม กลุ่มไลน์กลุ่มนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับโอเคเลยแล้วก็แล้วก็ได้รูปรูปภาพของตัวเองเลยครับให้น้องดูให้
ถ้าให้ชัดเจนต้องให้น้อง
ครับผม
อ่าให้น้องดู
ดูเนาะถ้าเป็นสภาวะธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียได้ยินป้านันขึ้นขึ้นมาพูดแล้วก็ได้ยินเรื่อง
อ๋อ
สีกรมธาตุผมก็
อ๋อพอดีป้า
สีกรมธาตุกับสีน้ำเงินก็น่าจะใช่สีเดียวกันหรือเปล่าผมก็ประมาณนี้ครับ
ป้านันบอกสีม่วง
ของป้านันสีม่วงไหม
<laughs> สีม่วง
ครับเรื่องสีม่วงเรื่องอะไรนะครับ
แต่ของป้านันเขาไปสอนในจิตเลยไงก็คือท่านไปสอนในจิตก็ได้
เออ
คำแปลเลยไง
ป้าป้านันนี่เป็นป้าป้าป้าแท้ๆของน้องไนท์นะครับ
ก็คือได้คำแปลเลยไง
<laughs> ป้านัน
อืมครับผม
ป้าแท้
เดี๋ยวถามน้องในกลุ่มดีกว่าน้องดูให้จะได้แบบว่าชัดเจนเนาะจะได้เป็นคำตอบที่ชัดเจน
ๆเออเนี่ยโอเคเนาะ ได้เนาะโอเค
จริงค่ะแสงสว่างที่หน้าผากโทนสีขาวเนี่ยส่วนมากจะจะเริ่มจากจุด
ครับขอบคุณครับ
จะเชื่อมต่อคุณอุ้มมีคำถามอื่นอีกไหมคะ
ก็ไม่ได้มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ติดเรื่องนี้ครับ
อืม
งั้นงั้นพิมพ์พิมพ์ในไลน์กลุ่มนะครับเอออ่าโอเคครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวให้น้องดูให้นะคะน่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแหละเพราะว่าน้อง
เออพรุ่งนี้น้องน้องหลับแล้วครับ
หนักอะ
ผม
ครับ
เดี๋ยวกลับจากโรงเรียนเนาะ
ขอบคุณครับ
อืม
น้องโรงเรียนครับผมพิมพ์มาเลยครับในไลน์กลุ่มเลยครับ
ครับสวัสดีครับขออนุญาตลงนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับช่วยกันแชร์ต่อต่อกันไปนะครับเป็นสะพานบุญนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณทิพย์มีมี มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะของคุณทิพย์มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่อยู่ปะ
ค่ะก็ อย่างที่ฟังอ่าคุณพี่ที่เขากังวลเรื่องเรื่องศีลนะคะ
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตนะคะพอดีว่าอย่างที่แอดมินนิวแนะนำอ่ะก็คือถูกต้องแล้วแล้วก็ในบางกรณีที่ตัวทิพย์เองเคย อ่าไปปฏิบัติธรรมก็ก็ได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน บารมีที่ท่านแบบคือหมายความว่า ถ้าคนใดที่กลัวว่าตัวเองศีลจะไม่บริสุทธิ์เนี่ยเหมือนที่แอดมินนิวบอกว่าเรายังเป็นฆราวาสนะคะ
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ คือเราสามารถ อาราธนาสมาทานศีลเองได้ให้บริสุทธิ์ได้ด้วยตัวเราเองค่ะถ้าถ้าเราคิดว่าเราเราไม่สบายใจจริงๆจิตเรามันจะไปยึดอยู่ใน ในในตัว ตัวตัวสัญญาตัวนั้นนะคะเออมันก็เลยทำให้จิตไม่ผ่องใสแล้วก็ปล่อยวางไม่ พื้นฐานแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคุณพี่ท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 ี่ตั้งคำถามขึ้นมานะคะยังยังฟังอยู่ก็สามารถอาราธนาสมาทานศีลได้โดยปกติเลยค่ะ จะได้เพิ่มความสบายใจมากขึ้นนะคะค่ะค่ะอันนี้ขอแนะนำนะคะค่ะ
ทุกคนจะสัมผัสได้กันเยอะมากเลยนะคะเนี่ยพิมพ์กันมาเต็มหมดเลยน้องไนท์นอนแล้วค่ะน้องไนท์นอนหรือยังครับนอนแล้วค่ะ รู้สึกแน่นช่วงหน้าอกด้านซ้าย หมดนะคะคุณทิพย์
คือขออนุญาตนะครับแม่นก
ค่ะ
จ้า
อ่าขออนุญาตเสริมเรื่องศีลนิดนึง
ค่ะ
คือในการสมาทานศีลเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยเป็นผู้รักษาครับ คือต้องอย่าเข้าใจผิดเนาะ เราเนี่ยเป็นผู้รักษาศีล สามารถสมาทานต่อหน้าพระพุทธรูปได้ก็คือจะต้องเป็น เราจะต้องสมาทานคือเราเป็นผู้ร้องขอ และจะต้องมีผู้ให้ ซึ่งจะต้องเป็นพยานทั้งสองฝ่ายเขาถึงจะเรียกว่าสมาทานศีล
เขาเขาเรียกว่าอาราธนาไหมคะอาราธนา ษาศีลให้บริสุทธิ์อย่างนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่อะครับคือการรักษาศีลเนี่ยต่อให้เราไม่ต้องอาราธนาเนี่ยถ้าเราต่อให้เราศีลขาดไปแล้วนะในกรณีที่เราทุศีลไปแล้วเนี่ย
คือ ค่ะค่ะค่ะ
หลังจากขาดไปแล้ว เราก็คือเริ่มต้นใหม่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่อ่าก็คือเราก็ต้องรัก เพียงแต่ว่าการที่จะสมาทานศีลหรือให้ศีล หรือต่อศีลได้เนี่ยจะต้องเป็นพระภิกษุสงฆ์เท่านั้นครับเราจะอาราธนา
คืออันนี้ไม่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 ทราบจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างอย่างบางบางสำนักที่ไปปฏิบัติธรรมบางทีพระท่านก็ให้รับศีลแปดโดยท่านเป็นผู้ให้ใช่ไหม คะแอดมินนิวท่านก็จะบอกว่าไม่เป็นไรโยมโยมสามารถ เขาเรียกอะไรอาราธนา เองได้เป็นศีลห้าเลยเพราะศีลอยู่ที่ใจของโยมโยมก็อาราธนาได้บางสำนักเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะคือก็เลยมองว่าอ่าศีลมันก็อยู่ที่เรา ให้บริสุทธิ์เราก็สามารถที่จะอาราธนาเองได้ก็เลยคิดแบบเนี้ยค่ะ
คือคือผมพูดอย่างนี้นะอันนี้คือคำสอนจากปู่ท่านมานะ คนนี้คือผมพูดเองคือ
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยเป็นผู้รักษาศีลต่อให้ศีลขาดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต่อให้ศีลขาดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรักษาให้ เหมือนในกรณีที่ท่านอ่า เหมือนกรณีที่เหมือนคุณครูสั่งงานนักเรียนนะครับถ้าเราทำงานไม่เสร็จเราจะเอางานไปส่งไม่ได้ถูกไหมต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาศีลให้ครบจบบริบูรณ์ก่อนเพื่อที่จะไปต่อศีลใหม่
ใช่ค่ะ
แต่ในกรณี
ใช่ค่ะ
แต่ หรือรักษาศีลไม่ครบ เราไปต่อเนี่ย แล้วเรายังรักษาศีลไม่ครบอยู่เหมือนเดิมมันก็ขาดอยู่ดีครับ
อืมก็ขาดจะดีใช่
ใช่มันก็ขาดอยู่
ถ้าบางที่เขาจะเป็นอย่างเนี้ยค่ะแม่นกบางที่เขาจะบอกว่าเป็นการวิรัติศีลให้บริสุทธิ์
ต่อให้
วิรัติก็เหมือน
ผมไม่ไม่มั่นใจนะว่าการ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าท่านจะย้ำตอนนั้นมันจะมีสภาวะอะไรไม่ทราบนะคะแต่ท่านก็
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าถ้าเป็นอ่าแบบเข้าใจง่ายๆก็คือตรงไหนที่เราทำผิดไปแล้วเราต้องการที่จะ
เรียกวิรัติศีลต่ออะค่ะ
ปรับเปลี่ยนให้ถูก ก็คือเราก็ไม่ทำผิดซ้ำอะค่ะก็แค่นั้นเอง
อืม อ่า
คือแบบบางทีเราไม่ต้องไปแบบว่าวุ่นวายอะไรมากมายก็คือเหมือนเราเราเคยฆ่ามดตัวหนึ่งเราก็พยายามว่าเออเราก็อย่าไปฆ่ามัน
ใช่
ถ้าโดยเจตนาหมายถึงถ้าทำโดยเจตนาครั้งต่อไปก็เลยอย่าพยายามไปทำ
ใช่
เราก็ขออโหสิกรรมต่อเขาไปแล้วก็ปฏิบัติธรรมก็อุทิศให้เขาไปแค่นั้นนะคะก็คือแบบไม่ไม่ต้องไปแบบเป็นกังวลอะไรมากมายเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เรื่องการต่อศีลอาราธนา
คือบางทีพอเราไปกังวลอะไรมากมายแล้วมันก็จะเป็นสภาวะเครียดเปล่าๆคือมันอยู่ที่ว่าเราเจตนาจะทำผิดศีลไหม เพราะว่าอย่างน้องไนท์เขาก็จะแบบไม่ไม่ค่อยสอนให้แบบ
ใช่
ไปเคร่งเครียดอะไรกับตรงนี้มากมาย อย่างเงี้ยค่ะก็คือเน้นในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานซึ่งถ้าเราวิปัสสนากรรมฐานแล้วเราทำบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่เราจะทำอะไรที่แบบผิด